Geografija. Tajski jezik.
ภูมิศาสตร์ ภาษาไทย
Otok.
เกาะ
Zaliv.
อ่าว
Rt.
แหลม
Morski preliv.
ช่องแคบ
Prekop.
คลอง
Močvirje.
ที่ลุ่มชื้นแฉะ
Atol.
อะทอล
Sipina.
เนินทราย
Ravnina.
ที่ราบ
Jama.
ถ้ำ
Slap.
น้ำตก
Kanjon.
หุบผาชัน
Polotok.
คาบสมุทร
Planota.
ที่ราบสูง
Dolina.
หุบเขา
Gora.
ภูเขา
Jezero.
ทะเลสาบ
Morje.
ทะเล
Ocean.
มหาสมุทร
Puščava.
บริเวณแห้งแล้ง
Jez.
เขื่อน
Klif.
หน้าผา
Ognjenik.
ภูเขาไฟ
Oaza.
โอเอซิส
Laguna.
ลากูน
Potres.
แผ่นดินไหว
Cunami.
คลื่นสึนามิ
Bibavica.
น้ำขึ้นลง
Erozija.
การกร่อน
Podnebje.
ภูมิอากาศ
Tektonika plošč.
การแปรสันฐานแผ่นธรณีภาค
Zemljepisna širina.
ละติจูด
Zemljepisna dolžina.
ลองจิจูด
Kompas.
เข็มทิศ
Celina.
ทวีป
Obzorje.
ขอบฟ้า
Lava.
หินหลอมเหลว
Magma.
หินหนืด
Zemljevid.
แผนที่
Ekvator.
เส้นศูนย์สูตร
Suša.
ความแห้งแล้ง
Kmetijstvo.
เกษตรกรรม
Ledena gora.
ภูเขาน้ำแข็ง
Poplava.
น้ำท่วม
Podtalnica.
น้ำบาดาล
Atmosfera nebesnega telesa.
บรรยากาศ
Pst.
ดิน
Tropski pas.
เขตร้อน
Severni tečaj.
ขั้วโลกเหนือ
Južni tečaj.
ขั้วโลกใต้
Nafta.
ปิโตรเลียม
Zemeljski plin.
แก๊สธรรมชาติ
Ne pozabite se naročiti na naš kanal.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา